อย่างยิ่งคือปัญญา ญาณทัศนะ หยุดทุกข์และสมุทัยได้ด้วยมรรคมีองค์แปด ผู้เข้าใจคำว่าสังขารเป็นทุกข์อย่างยิ่งคือวิปัสสนาญาณบุคคล ส่วนผู้ทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน เห็นว่านิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เป็นผู้ถึงโลกุตระ นี้เป็นสภาวะของปัญญาล้วนๆโดยสรุปคือญาณ16ทีนี้ตามมูลเหตุว่าพระศาสดาให้เขาบริโภคอาหารก่อน ใจจะได้ไม่กระวนกระวายจิตได้เข้าถึงความเป็นหนึ่ง หมายถึงพอฟังธรรมะแล้วจิตจะตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ ต่อแต่นั้นก็ส่งกระแสไปตามธรรมะ คือ ปัญญาอันเป็นญาณทัศนะแล้วก็วิปัสสนาญาณ แล้วก็โลกุตระ อย่างนี้คือพูดถึงพร้อมด้วยบารมี ขณะฟังธรรมะก็ได้สมาธิแล้ว พอส่งกระแสไปตามธรรมะก็ไปตามลำดับของปัญญา ทีนี้สภาวะเหล่านี้เป็นของเฉพาะตน อย่างในเหตุการณ์ว่า พระศาสดาเสด็จมา30 โยชน์เพื่อแสดงธรรมะแก่เขาให้เขาได้โสดาบัน แสดงคาถาแล้วชนเป็นอันมากณที่นั้น ได้ถึงโลกุตระ ทีนี้ก็สืบทอดมา ในคนรุ่นหลัง ที่ฟังธรรมะโดยส่วนรวมคืออนุบุพพิกถาบ้างอริยสัจสี่บ้างและคาถาในที่นั้นๆบางคนก็ถึงโลกุตระจากการฟังอริยสัจสี่ บางคนก็ถึงโลกุตระจากการฟัง ข้อความในคาถาธรรมบทเหล่านี้